สิบมาอือสวยประกาศมาเร็วอู้หูประกาศเต็มกระดานเอาช็อตนี้มาจะสวยมากช็อตประกาศเมื่อกี้แตกฉ่ำไปเลยแม่ปัะกาศเข้าทีเดียวเรามาดูกันแตกกั็นเท่าไหร่สาม8อ่ะทุกคน เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำฮัลโหลสวัสดีคะ่ะวันนี้อยู่กับเกมกิเล,ลนหญแงอวนะจ๊ะของค่ายสล็อตพีจีนะจ๊ะวันนี้เรามีทุนทั้งหมด300ทุนๆเลยเพื่อนๆเ,เรามาเริ่มต้นไปกันที่ เบ็ดหน้านะทุกคนดู้ยเอาเริ่มมาก็เอาเลยสิบมาแถวสามเลยสเก็ตเตอร์จะเข้าไหมโอ้ยนึกว่าสเก็ตเตอร์จะเข้าตั้งแต่ช็อตแรกเลยนะทุกคนเออวายเข้านี่เจ๊มาแถวแรก วายมาอีกแล้วจ้ะเออวายมาอีกสวยสล็อตกิเลนในตำนานนะจ้ะแตกระดับตำนานเกมนี้เออวายมาสิบมาเออสวยประกาศมาเร็ว ผัากกาดเต็มกระดานเอาช็อตนี้มาจะสวยมากชอตผักกาดเมื่อกี้แตกฉ่ำไปเลยแม่ฝัากกาดเข้าทีเดียวเรามาดูกันแตกกันเท่าไหร่3 7 6พัเช็นะทุกคน ไปต่อจากไปเรื่อยๆจ้ะปรับเบ็ดเลยจ้ะจากเบ็ดห้าเป็นเบ็ดสิบหมุนออตโต้สักห้าสิบถีดครับผมโอเคไหม มาไม่ถวแรกดผักกาดแถวแรกคิวแถวสองสวยไปต่อสิบมา้ เมาแถวสองอวายเข้าดีมากเลยนะแต่ตัวใหญ่ใหญ่ไม่เข้าเลยทุกคนโอ้ยโบไปเลยละกัน เขมาเถะแรกขขเคได้ไหม mm hmm. เคมาเร็วเคมาเร็วอือๆๆเคนะ mm hmm. จะได้เต็มกระดานสวยใส่ mm hmm. ไ,ไปอีก mm hmm. โอ้โหช็อตเคสวยมากทุกคนสองพันหกสามสิบสี่จ้ะ เจอไหมมันแหละวิ่งพัดอากาศมาอีกแล้วฉ่ำๆไปเลยจ้า อุ้ยผักกาดอีกแล้วเต็มกระดานเลยจ้ะเอาอีกไหม,มปับเบ็ดแล้วปังเลยนะสองพันสองหกสิบเก้าจ้ะอีกสิบแปดทีทุกคน ฟีสปินเลยนะวันนี้ซิกดุ้งว,วิไวเข่าโอเคแ้วสองสวยเปลี่ยนเป็นตายเจ๊มั เออวายเข้าแล้วขอไกด์หดออโต้เลยไม่เข้าเลยทุกคน เออบอกไม่เข้าไม่ได้นะเขาก็รับเข้าอยู่นะหมดจ้ะคิวมาตอนแรกคิวมาเร,ร็วคิวม เอ,ออไหลต่อจเจ๊มาไหมไม่มากระเดินอ,อบเด็ดอีกสักหน่อยสิไปสักสิบทีถ้าชอบก็อย่าลืมกดไ like, ลค์กดซับสไครต์กดติดตามนะจ๊ะคอมเมนต์เพกำองังใจให้น้องหน่อยวันนี้เดี๋ยวหมดออโต้สิบทีนี้เดี๋ยวน้องไปและได้กำไรห่อของปากหอมคอ ฝากกดติดตามด้วยนะโอ้โหพอจะไปแล้วเขาก็าไหลเรื่อยๆเลยนะไหลต่อเออสวยไปอีกนั่นแหละอวเข้าอย่างต่อเนื่องยังยังเออเหยยังไม่หยุดนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวยังไงวันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะพี่พี่วันนี้เราบวกมาทั้งหมด12371เราพบกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายนะจ๊ะ